ก็เริ่มแล้วครับพิธีขึ้นบ้านใหม่นะครับ คุณแม่สีทอง มังคลาดนะครับ ก็จะเป็นพิธีนะครับดั้งเดิมของบ้านเรานะครับ ทางภาคเหนือนะครับ ก็ ตรงนี้นี่ก็จะเรียกว่าเป็นเฮือนน้อยนะครับ เป็นเฮือนตานไปให้กับคุณแม่นะครับ ซึ่งก็จะ ทำพิธีนะครับ ขึ้นบ้านใหม่กัน ช่วงวันที่ 2 ก่อนที่จะ ทำการ ฌาปนกิจนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณเย็นๆ นะครับ 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ โดยประมาณ ก็จะ บูชาค่าฝีมือของ สล่านะครับ แล้วก็มา เรียกว่ากินหอมตอมม่วนกันนะครับ พอเป็นพิธีนะครับ
กินอย่างเงี้ย กินเท้าดึงก็จี น่าจะเถาว่าแหละ เขาปล่อยมัน
มาแล้วนี่ มาแล้ว มาแล้ว มากินหอมตอมม่วนขึ้นเฮือนใหม่แม่กัน อ้าว มา มา ลูกหลานนั่ง นั่ง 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 ลูกหลาน นั่ง ครับ เอา ลูกหลานนั่ง นั่ง
โอ้ ขอบคุณครับ
<laughs> ก็ร่วมพิธีกัน พอเรียกว่าหอมปากหอมคอนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เครื่องใช้ไม้สอยก็จะเป็นของจีนทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากที่ตานไปหาแม่เฒ่าแล้วนะครับ ทางลูกหลานก็จะบูชานะครับ กลับนะครับ บางส่วนก็จะทำถวายวัดไว้นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ